ครับทุกท่านวันนี้ผมศักดิ์ศรีดีไอคอนนะครับจะมาขอแบ่งปันโปรเจกต์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมามากมายเลยเปลี่ยนจากคนธรรมดาธรรมดากลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้โดยใช้เวลาสั้น แต่เพื่อนๆครับคำถามแรกครับเพื่อนๆว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้อยากจะทำงานไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตหรืออยากทำงานแค่ช่วงสั้นๆช่วงหนึ่งแล้วที่เหลือสามารถไปใช้ชีวิตได้ครับอย่างแรกหรืออย่างหลังครับ คำตอบส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆคืออย่างหลังแต่เพื่อนๆครับกว่าเราจะ retire หรือเกษียณอายุได้เนี่ยตอนอายุน้อยๆหรือมากๆครับก็ห้าสิบ หกสิบปีพอเกษียณแล้วก็คือไม่มีงานทำเมื่อไม่มีงานก็ไม่มีเงินแปลว่าการเกษียณที่แท้จริงคือเกษียณจากรายได้ครับแต่ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่คนส่วนใหญ่ถึงไม่อยากเกษียณอายุเท่าไหร่นะและการเกษียณถึงเป็นเวลาที่ค่อนข้างที่เงียบเหงามากเลยแต่ถ้าเกิดโปรเจกต์เราสามารถทำให้เพื่อนเกษียณได้เร็วและแถมมีรายได้หลังเกษียณอายุได้แบบนี้ยอดเยี่ยมเลยครับงั้นเรามาตามดูกันครับแต่ก่อนอื่นครับเราต้องมารู้ก่อนครับว่าถ้าเราจะ retire นะครับ เรานะครับ มี fixed cost เท่าไหร่ นะ fixed cost ก็คือค่าใช้จ่ายนั่นแหละครับ เมื่อเรารู้ค่าใช้จ่ายเราต่อเดือนแล้วนะครับเราก็มาคำนวณครับว่ารายได้ของเราเนี่ยจากอาชีพที่เราทำเนี่ยเขามีรายได้คือ income เท่าไหร่ นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอาชีพที่ทำสร้างรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายแค่สองถึงสามเท่าของ fixed cost ก็สามารถ retire ได้ครับแต่ retire เขาเรียก retire แบบก้ำกึ่งครับคือ semi retire แต่ถ้าเกิดงานที่ทำหรืออาชีพที่ทำมีรายได้มากกว่า fixed cost ถึงห้าถึงสิบเท่าเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเกษียณอย่าง fully ครับ คือเกษียณอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้อีกต่อไปเพราะมีรายได้มากพอที่จะหยุดงานได้ตลอดชีวิตและไปทำสิ่งในสิ่งที่อยากทำไม่ใช่ต้องจำใจทำนะครับแต่เพราะฉะนั้นครับเราต้องมาเรียนรู้ก่อนครับว่า income หรือรายได้ที่เราได้เนี่ยเป็นรูปแบบไหนเพราะรูปแบบรายได้กำหนดรูปแบบชีวิตครับและรูปแบบรายได้ในโลกนี้มีอยู่แค่สองแบบครับแบบแรกคือ active income คือการใช้แรงครับ บวกเวลา เอาไปแลกเงิน นะครับและรายได้อีกอันที่สองครับคือ passive income ครับคือการใช้แรงเหมือนกันครับบวกกับเวลาครับ แต่เอาไปสร้าง สินทรัพย์ครับ asset มันต่างกันยังไงครับ ถ้ารายได้แบบ active ก็คือทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยไม่ทำก็ไม่ได้คือเมื่อไหร่ที่หมดแรงเมื่อไหร่ที่หมดเวลารายได้ก็หมดไปด้วยซึ่งคนส่วนใหญ่ของโลกครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีรายได้รูปแบบนี้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นคนทำงานที่ได้รายได้เป็นเงินเดือนนะครับหรือก็ของกิจการต่างๆนะครับอย่างเช่นนะครับทนาย นะครับ หมอนะครับวิศวะหรือนักบัญชีนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดครับถ้าเป็นหมอนะครับกลางวันทำงานโรงพยาบาลเป็นลูกจ้างได้รายได้เป็นเดือนเดือน ตกเย็นมาเปิดคลินิกเป็นเจ้าของกิจการตัวเองวันไหนหยุดงานโรงพยาบาลก็ไม่จ่ายวันไหนไม่เปิดคลินิกวันนั้นเงินก็ไม่เข้าแบบนี้เขาเรียกว่า active income ครับคือหยุดได้ได้เพราะรายได้จะหยุดไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรายได้แบบ passive income ครับถ้าเกิดวันไหนที่เราอยากเอาแรงไปพักผ่อนครับไปท่องเที่ยวแบบเอาเวลาไปอยู่คนที่เรารักนะครับแต่ตัว asset เนี่ยครับจะเป็นตัว generate ครับรายได้ให้กับเพื่อนๆเอง โดยว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะหลับหรือจะตื่นหรือเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนของโลกตัว asset นี้จะทำเงินแทนเราอย่างนี้ยอดเยี่ยมไหมครับแต่รายได้ที่เราได้เนี่ยต้องเป็นรายได้ที่คุณภาพด้วยครับประกอบด้วยสามปัจจัยครับ คือต้องเป็นรายได้ที่เร็ว มากและเสถียร ถ้าเร็วเราไม่มากพอ ก็ไม่ดีถ้าเสถียรแต่ว่าน้อยเกินไปก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นครับต้องมาสามอย่างนี้พร้อมกันครับและเป็นรายได้ที่เรียกว่า passive income เท่านั้น เพื่อนๆครับถ้ามีรายได้ passive แล้ว fully retire แล้วแต่ชีวิตหาความสุขไม่ได้เลยแบบนี้ก็คงไม่ดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นครับโปรเจกต์ของเราครับนอกจากให้เพื่อนๆ retire แล้วยังให้เพื่อนๆรู้จักกับคำว่า happy life คือชีวิตเปี่ยมสุขด้วยครับการจะมี happy life ได้ต้องประกอบด้วยสามปัจจัยครับ ปัจจัยแรกคือเงิน ปัจจัยที่สองคือเวลาปัจจัยที่สามคือสุขภาพ ทำไมต้องมีสามอย่างครับถ้ามีเงินมากๆแต่ไม่มีเวลาใช้เงินก็คงไม่ดีเท่าไหร่ถ้ามีเงินมีเวลาแต่สุขภาพแย่แบบนี้ก็มีความสุขอยู่ดีนะครับแต่สามอย่างนี้ครับอยู่คู่โลกกับเรามานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เราเป็นเด็ก ตั้งแต่เราเติบโตจนเป็นผู้ใหญ่และช่วงเข้าสู่วัยชราตอนเป็นเด็กหาเงินได้ยังครับยังเวลามีสุขภาพเยี่ยมพอเป็นผู้ใหญ่เริ่มหาเงินได้แต่เวลาหายเพราะเอาเวลาไปแลกเงินนะครับสุขภาพ ยังดีอยู่สุดท้ายครับล่วงเข้าสู่วัยชราเก็บเงินอดออมมาทั้งชีวิตครับเริ่มมีเงินละเกษียณละเวลามีแต่สุขภาพเป็นไงครับ ไม่เหลือ เพราะฉะนั้นครับเงินเวลาสุขภาพไม่เคยมาพร้อมกันและเราจะมีความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไร ที่เรามีความสุขแบบนั้นไม่ได้เพราะเราถูกล็อกด้วยเลขชุดนี้ครับ ยี่สิบ สี่สิบ ห้า ช่วงยี่สิบคือช่วงอะไรครับก็ช่วงที่เราเรียนหนังสือนั่นแหละครับตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยตลอดเวลาเวลาเกือบยี่สิบปีนะครับเสร็จแล้วช่วงสี่สิบคืออะไรครับตั้งแต่เราเรียนจบนี่แหละครับจนทำงานจนถึงหกสิบปีเราทำงานแบบขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนมาตลอดเลยพอหกสิบปีเขาให้เราเกษียณครับเพื่อไปใช้ชีวิตยี่สิบปีเป็นวัยแห่งการ พึ่งพา ตลอดเวลาเลยครับเพราะยังหารายได้ไม่ได้เมื่อจบมาแล้วปุ๊บเราก็ทำงานครับขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนเพื่อไปสร้างชีวิตและสุดท้ายพอพอเกษียณให้เราไปใช้ชีวิตคำถามครับพึ่งพาสร้างใช้ถ้าเราเลือกได้ครับไม่เกี่ยวกับอายุนะครับเราอยากช่วงชีวิตช่วงไหนที่มีความสุขและได้ไปทำสิ่งที่เราชอบมากที่สุดก็คือช่วงเวลาใช้ชีวิตถูกไหมครับแต่มันใช้ชีวิตตอนหกสิบปีมันจะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ได้อย่างไรแต่ถ้าโปรเจกต์นี้สามารถเปลี่ยนสมการครับให้เป็นยี่สิบเป็นห้าแล้วก็สี่สิบเราไม่ต้องไปพึ่งพานานครับไม่ต้องไปสร้างชีวิตนานๆครับไปใช้ชีวิตนิดเดียวครับแต่เราสามารถใช้เวลาแค่ สามถึงห้า ปีครับสั้นๆและที่เหลือไปใช้ชีวิตแบบยาวๆแบบนี้มีความสุขกว่าไหมครับถ้าโปรเจกต์เราสามารถสร้างให้เพื่อนๆนะครับมีรายได้แบบ passive income และสามารถมี happy life ได้ภายในเวลา สามถึงห้า ปีแบบนี้น่าสนใจไหมครับถ้าอยากจะรู้เราต้องมาดูก่อนครับว่าเราเข้าใจสมการสมการหนึ่งหรือเปล่าครับสมการนี้นะครับคือ A เท่ากับ R ครับ A คือ action ครับ action เท่ากับ result ครับ action คือการลงแรงครับ result คือผลลัพธ์ครับ ที่ได้จากการลงแรง เช่นวันนี้เราประกอบอาชีพก็เพื่อต้องการมีรายได้เราลงทุนเพื่อต้องการกำไร input เท่ากับ output นะครับถ้าเราอยากได้บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างครับถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ถ้าเราอยากได้ร้อยเราก็ต้องลงร้อยถ้าเราอยากได้ล้าน เราก็ต้องลงล้านแต่ถ้าเกิดวันนี้เราไม่มีเงินเป็นล้านไม่มีเงินเป็นร้อยทำไงครับเช่นในหนึ่งวันครับ มีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง เฉลี่ยวันหนึ่งทำงานวันละแปดชั่วโมงคือ แปด เอ ก็ได้เงินมา แปด อาร์ ทดแทนค่าให้ถ้าไม่พออีก สิบหก เอ เท่ากับ สิบหก อาร์ ถ้ายังไม่พออีกเพิ่มหน่วยเวลาก็อีกครับ ยี่สิบสี่ เอ ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ อาร์ เพื่อนๆครับ คนเราจะทำงานได้วันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เต็มที่สักกี่วันเพราะเวลามันจำกัดครับมันถึงทำให้เรามีเพดานรายได้แต่มหาเศรษฐีของโลกและเมืองไทยเขารู้ความลับอยู่ข้อนึงครับความลับนั่นคือคำว่า leverage power ครับ leverage power คือคานผ่อนแรงครับ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยทะลุขีดจำกัดของเวลาและสร้างพลังทวีคูณได้มหาศาลคานผ่อนแรงนี้เป็นยังไงครับมหาเศรษฐีของโลกได้พูดประโยคครับเขายินดีรับเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคนหนึ่งร้อยคนดีกว่ารับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากคนคนเดียว เช่นถ้าเกิดผมมีความสามารถมากเลยครับทำเงินได้เป็นหลักล้านหลายสิบล้านต่อเดือนแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งผมป่วยหรือเสียชีวิตขึ้นมารายได้ผมที่มีอยู่ร้อยหนึ่งผมก็เหลือศูนย์ทันทีแต่ถ้าวันนี้ผมและ partner ผมสักร้อยคนทำงานร่วมกันแบ่งปันรายได้กันเท่าเทียมกันคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าหายไปสักสิบคนยังเหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ปลอดภัยและมั่นคงกว่าถูกไหมครับให้เห็นภาพง่ายๆครับผมหนึ่งคน ไม่ต้องทำงานวันละแปดชั่วโมงครับแค่สี่ชั่วโมง บวกกับ partner ผมอีกหนึ่งร้อยคนนะครับจะได้หน่วยงานหน่วยงานทำงานทั้งหมดวันละสี่ร้อยสี่หน่วยงานหารด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมงครับจะได้เท่ากับ สิบหกจุดแปด วันนะครับถ้าหนึ่งร้อยคนได้หกสิบแปดวันถ้าพันคนก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดวันถ้าหมื่นคนก็ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ วันถ้าแสนคนก็ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย วันหารด้วยสามร้อยหกสิบห้าจะได้เท่ากับสี่สิบหกปี หมายความว่าไงครับหมายความว่าผมต้องทำงานแบบไม่หลับไม่นอนนะครับใช้เวลาจนถึงสี่สิบหกปีครับถึงเท่ากับผมทำงานเป็นสี่ชั่วโมงนะครับกับ partner ของผมทั้งหมด เห็นภาพไหมครับธุรกิจที่ใช้ระบบ Leverage Power เนี่ยมีอยู่มากมายรอบตัวเราไม่ว่าร้านกาแฟชื่อดังนะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์โทรศัพท์มือถือเครือข่ายปั๊มน้ำมันทั้งหมดใช้หลักการ Leverage Power ทั้งนั้นแล้วเพื่อนๆจะมาร่วมโปรเจกต์นี้กับเราได้ไงครับง่ายดายมากครับเพื่อนๆเพียงแต่เพื่อนๆครับมาแทนค่าตัวเองในระบบของเราครับ ซึ่งเราทำงานมาสามปีนะครับมีผู้คนกว่าแสนสองหมื่นคนมาร่วมโปรเจกต์เราในสามสิบกว่าประเทศนะครับเรามีแต่คนทั้งหมดครับเป็น Customer ครับเป็น Salesman ครับเป็น Network Builder สามอย่างนี้ต่างกันครับ Customer คือลูกค้าครับใช้สินค้าอย่างเดียวแต่เกิดรายได้ไหมครับไม่เกิดแต่ใช้ดีแล้วบอกต่อครับเกิดการซื้อขายขึ้นครับแต่การซื้อขายเนี่ยก็ขายมากได้มากขายได้น้อยขายไม่ได้ก็ไม่ได้เลยหยุดไม่ได้ครับต้องพัฒนาตัวเองครับให้เป็น Network Builder เท่านั้นเหมือนกับคุณพอวรัตน์พลวรัตน์กรกุลของเราครับทำโปรเจกต์นี้มาสามปีมีผู้คนแล้วแสนสองหมื่นคนไม่ต้องทำงานครับวันละสี่ชั่วโมงครับ แค่วันงานวันละสามชั่วโมงก็พอคุณทุกคนนะครับจะมีหน่วยงานเกิดขึ้น สามแสนหกหมื่น ชั่วโมงต่อวันภายในหนึ่งเดือนครับจะทำเงินได้คุณพอปัจจุบันนี้นะครับรายได้คุณพอเนี่ยตกเฉลี่ยสามล้านบาทต่อเดือน ยอดเยี่ยมไหมครับคำถามคือคุณพอต้องไปหาคนทั้งแสนสองหมื่นคนด้วยตัวเองไหมครับไม่ใช่เลยครับคุณพอหาแค่สิบคนเอง จากไหนครับก็จากคนทั้งรู้จักและไม่รู้จักนี่แหละครับเรามีวิธีที่จะสอนให้เพื่อนๆรู้จักทำงานกับคนไม่รู้จักได้ด้วยนะครับเราคุยกับคนวันละหนึ่งคนครับโปรเจกต์นี้นะครับในหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าคนผมขอแค่สามร้อยคนพอในห้าปีสามห้าสิบห้าจะมีคนนะครับที่เราคุยไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย คนผมขอแค่สิบคนที่คิดเหมือนเราทำเหมือนเราได้ไหมครับเมื่อได้สิบคนมาเราสอนเขาครับคิดเหมือนเราทำเหมือนเราผลลัพธ์เหมือนเราครับจากสิบก็เป็นร้อยคนครับจากหนึ่งร้อยก็เป็น หนึ่งพัน คนครับจาก หนึ่งพัน คนก็เป็น หนึ่งหมื่น คนครับและจาก หนึ่งหมื่น คนก็กลายเป็น หนึ่งแสน คนนี่แหละครับ เพื่อนๆก็จะกลายเป็นมนุษย์เงินล้านเหมือนกับในระบบของเรานะครับมีมนุษย์เงินล้านเนี่ยเป็นสิบสิบคนตอนนี้มนุษย์เงินแสนเป็นร้อยร้อยคนมนุษย์เงินหมื่นนี่เป็นพันๆคนเลยครับ และเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้ได้ไงการเป็น Network Builder ครับง่ายๆครับเพื่อนๆต้องมีความรู้ครับต้องมาศึกษาครับซึ่งความรู้การศึกษาตรงนี้เนี่ยไม่มีสอนมหาลัยครับแต่เพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมครับเป็นหนึ่งในสี่หุ้นส่วนของเราได้หุ้นส่วนแรกคือใครครับคือตัวเพื่อนๆเอง เอาเข้ามาเป็นหนึ่งในสี่หุ้นส่วนของเรานะครับและหุ้นส่วนที่สองครับคือทีมครับ ทีมนี้นะครับจะคอย support เพื่อนๆ จะคอยสอนให้เพื่อนๆทำในสิ่งที่ถูก ไม่ต้องไปลองผิดครับนะครับ จะคอยเป็นโค้ชให้ เป็นพี่เลี้ยงให้ เป็น partner ให้ครับ หลังจากนั้นแล้วครับหุ้นส่วนที่สองครับ บริษัท Jeunesse Global ประเทศไทยครับ จะเป็นคอยคนที่คอยส่งสินค้าทำสต็อกนะครับ จ่ายค่าคอมมิชชั่น มีออฟฟิศทำงานให้นะครับ ผลิตสินค้าที่เป็นนวัตกรรม ไม่มีใครล้อลอกเลียนแบบได้นะครับ โดยที่เพื่อนไม่ต้องจ่ายเลยแบบนี้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ แต่เหมือนกับเครื่องบินลำหนึ่งครับ ที่สามารถขนคนที่เป็นตัวเพื่อนๆกับทีมงานไปสู่ความสำเร็จของชีวิตได้ แต่ปัญหาคือเราขับเครื่องบินลำนี้ไม่เป็น เครื่องบินจะทำเงินได้ครับเพื่อนๆตอนที่บินอยู่บนฟ้าไม่ได้จอดรันเวย์ เพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆต้องไปเรียนรู้ครับ system ครับ ที่ชื่อว่า The Icon ระบบ The Icon ครับจะเป็นระบบที่คอยส่งต่อ Copy ความสำเร็จและส่งต่อให้กับเพื่อนๆและทีมงานเพื่อนได้จนไม่รู้จบครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่อเราครับรวมกับสี่หุ้นส่วนนี้แล้วนะครับ เราจะสามารถที่จะสามารถที่จะผลิตพิชิต Millionaire Project นี้ได้ ภายในระยะเวลาแค่ สาม ไม่เกิน ห้า ปี และสามารถมี Passive Income โดยใช้หลักการ Let the Power ได้ และเพื่อนๆจะเป็นคนที่มีคำว่ามั่งคั่ง มั่งคั่งครับคือคนที่สามารถทำเงินได้มากๆ โดยที่ไม่ต้องทำงาน และโปรเจกต์นี้ทำให้เพื่อนเข้าสู่สภาวะนั้นได้ แล้วพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีครับ